สวัสดีครับ สาระ1000คลิปเจาะ วงจรสัญญาณไฟสัญญาณของ DREEM อีกวงจรหนึ่งนะครับ ก็คือ วงจรไฟเบรกนะครับ ที่อุปกรณ์ ไฟเบรกนี้สำคัญนะครับ ที่ติดตั้งมาก็มี เบรกหลังนะครับ ที่ต่อใส่ขาเบรกนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ สวิตช์ stop เบรกตัวนี้ก็ต่อสปริงดึงนะครับ ดึงให้สายไฟ2เส้นแตะกันนะครับ สายไฟมุดเข้าไปข้างในนะครับ ระวังหนูกัดนะครับ ถ้าเช็คไม่ได้ก็ถอดออกมาดูหนูกัดสายนะครับ ส่วนมาก สายไม่ค่อยขาดในนะครับ สวิตช์ stop เบรกหลังเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลย การออกแบบก็คือให้มันทนน้ำทน ความชื้นได้ดีนะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ ส่วนสต็อปเบรกหน้านะครับ สต็อปเบรกหน้าก็คือเบรกมือตัวนี้ ก็จะมี limit switch นะครับ เดี๋ยวให้ดู limit switch อ๋อตัวนี้รุ่นนี้ออกแบบมาแบบนี้ ก็ทนทานทนน้ำทนฝนดีเหมือนกันนะครับ สายไฟที่เข้ามานะครับเมน ดำนะครับ เมนดำแล้วออกเป็น สีอะไรครับ เขียวเหลือง เขียวเหลืองนะครับ เมนดำ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังต่อขนานกันไอ้เขียวเหลืองนี่ก็จะวิ่งไปที่ไส้หลอดไฟท้ายลงกล่าวที่เขียวนะครับ ไปดูหลอดไฟท้ายนะครับ หลอดไฟท้ายนะครับ เวลา ผู้ผลิต ไม่ว่าค่ายไหนนะครับ ไฟหน้ากับไฟท้ายหลอดเดียวกันนะครับ กดแล้วก็บิดนะครับ ทวนเข็มออกมานะครับ ก็จะมีเขี้ยวสองเขี้ยว นะครับ แบบนี้ ระดับต่างกันนะครับ มีเห็นไหมครับ ไม่อยู่ ตำแหน่ง ระดับต่างกันนะครับ ก็คือบังคับนะครับ บังคับ ถ้าคุณใส่ผิดด้านนะครับ ก็ใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับ หนึ่งหลอดมีสองไส้นะครับ ตัวเป็นกราวลงเขียวที่ลำ ตัวโครงนะครับ หลอดก็จะมีสองปุ่มแบบนี้นะครับ เหมือนกับหลอดไฟหน้านะครับ มีสองไส้ก็คือ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่กับไฟเบรกอยู่หลอดเดียวกัน ไฟเบรกก็จะวัดเยอะหน่อยไส้ใหญ่ๆ มองเข้าไปเห็นไส้ใหญ่ๆนะครับ บางทีไฟหรี่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งขาดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ การใส่ ใส่ไม่ถูกด้านก็จะหมุนไม่ได้นะครับก็จะไม่ล็อก แค่นั้นเองนะครับ กดนี่ไม่ได้ สลับด้าน นี่ครับ ถูกด้านก็จะล็อกลง แตะหน้าสัมผัสแตะพอดีเลยนะครับทั้งไฟหรี่กับไฟเบรกก็จะโดนลงล็อกพอดีนะครับสายไฟที่มาก็คือ เมื่อกี้สีอะไรครับ เขียวเหลืองนะครับ ไฟเมนจ่ายมาดำนะครับผ่านสวิตช์ทั้งสองตัว จะเหยียบ เบรกหลังก็ติดเบรกหน้าก็ติดแต่การเบรกที่ถูกต้องนะครับ ต้องเบรกพร้อมกันนะครับด้วยการเฉลี่ย ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ เฉลี่ยน้ำหนักนะครับ เพื่อความปลอดภัยมาตรฐานขับขี่ปลอดภัยของ Honda เขาบอกว่า ให้เบรกข้างหน้า 60% นะครับข้างหลัง 40 ก็พอนะครับ เป็นการเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็ลองฝึกดูส่วนมากก็จะเบรกข้างหลังอย่างเดียวมั่งข้างหน้าอย่างเดียวมั่งนะครับ อันนี้เป็นดรัมเบรกทั้งหน้าทั้งหลังถ้าเป็นดิสเบรกทุกวันนี้ข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับอันตรายนะครับถ้าเราไม่ฝึกเกิด เหตุฉุกเฉินขึ้นมากำเบรก อย่างแรงก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับข้างหลังก็เหมือนกันอย่างเดียวนะครับท้ายปัดนะครับถนนลื่นนะครับเพราะนั้นการเบรกที่ดีที่สุดก็คือ เบรกพร้อมกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เบรกหน้า 60% ข้างหลัง 40% นะครับแต่ก่อนผมเข้าใจว่า ข้างหลังต้องหนักกว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูวงจรไฟเบรกกันนะครับมันเป็นยังไงนะครับ อ้าวเอาง่ายๆเลยนะครับเอาแบบเข้าใจง่ายนะครับ กึ่งสัญลักษณ์กึ่งวาดรูปให้เหมือนไม่ใช่สัญลักษณ์แต่วาดหลอดไฟเลยนะครับ ให้จะได้เข้าใจง่ายนะครับสีสายไฟเมนดำเข้ามานะครับ อันนี้สวิตช์ก็วาดสัญลักษณ์เหมือนสวิตช์ไฟบ้านเลยง่ายๆนะครับ สวิตช์เบรกหน้าสต็อปเบรกหน้าสต็อปเบรกหลังนะครับเขาก็จะต่อขนานกันแบบนี้ นะครับไฟก็จะวิ่งไปรอที่สวิตช์ทั้งสองตัว หากมีการเบรกเกิดขึ้นทำให้สวิตช์ถ้าเบรกหลังสวิตช์ก็จะทำงานนะครับ ครับต่อมีอะไรมารบกวนนิดนึงนะครับ สวิตช์ ต่อขนานกันแบบนี้นะครับ เมื่อ เบรกหน้านะครับหรือ เบรกพร้อมกันนะครับไม่มีผล เบรกหน้า ไฟก็จะวิ่งนะครับไป เมนดำไฟนะครับไฟบวกนะครับ วิ่ง ผ่านสวิตช์ออกเป็น สีเขียวเหลืองนะครับไปที่หลอดนะครับ หลอดก็จะต่อลงกราวที่สีเขียวครบวงจรหลอดไฟติดนะครับ ถ้า เบรกหลังก็เหมือนกันเบรกหน้าไม่กำเบรกไฟก็จะวิ่งมาด้านสต็อปเบรกหลังนะครับ เหมือนกันผ่านหลอดลงกราว ครบวงจรหลอดติดนะครับ ก็คือไปต่อดักไว้ที่ ขาเบรกนะครับมือเบรกนะครับ ปัญหาที่พบก็คือ เบรกหลังนี้นะครับระยะของการดึงของสปริงไม่ได้ก็มีการปรับตั้งได้นะครับมีน็อตปรับตั้งนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ สำหรับเบรกหน้าปัญหาที่พบ หน้าคอนแทค เป็นตะกันนะครับบอบบางนะครับโดนฝนโดนอะไรนะครับ สวิตช์แตะก็จริงแต่ว่าไฟฟ้าวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ ก็ให้ฉีดน้ำมันครอบจักรวาลนะครับกัดคอนแทคนะครับหรือ ไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสวิตช์ เดี๋ยวดูตัวอย่าง limit switch ของไฟหน้าโนวานะครับ นี่นะครับ limit switch ของโนวา นะครับและก็ใส่หลายๆรุ่นนะครับ หลายค่ายนะครับ เบรกหน้านะครับก็จะไป ไฟฟ้าเข้า1ออก1นะครับเป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์ไฟบ้านนี่ครับ แต่ต้อง อยู่ในตำแหน่งนี้คือ ถ้าตัวนี้ตัว limit ตัวนี้นะครับกดเข้ากดออกอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าไม่เบรกนะครับตัวนี้ต้องอยู่ในตำแหน่งกดแบบนี้นะครับ ก็คือสวิตช์จากกันแต่ถ้าปล่อยนี้สวิตช์แตะกันนะครับ ปัญหาที่พบ ก็คือ ระยะห่างของมือเบรกโนวาห่างนะครับ แตะแบบกลางๆกักๆนะครับอย่างนี้ นะครับเวลากำเบรก ไม่ติดนะครับหรือติดค้างนะครับติดค้าง ไฟเบรกติดค้างมีปัญหากับรถสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทไฟฟ้าทำให้ ไฟฟ้าที่ ผลิตออกมานะครับ ถูกใช้งานตลอดเวลาไฟเบรกค้างนะครับทำให้แบตเตอรี่ไม่ได้เก็บสะสมไฟไม่พอในการ จะเอาไปใช้งานในการ จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเพราะนั้นแล้วการเช็คไฟเบรกสำคัญนะครับต้องดูนะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้ารถนะครับ ว่า ปัญหาที่พบของยามาฮ่านี้มือเบรกเป็นหลุมนะครับกดสวิตช์ไม่สนิทนะครับ ทำให้ไฟเบรกติดตลอดนะครับแล้วก็ไม่พอที่จะชาร์จลงแบต โนวาก็เหมือนกันนะครับไปดูที่หน้ารถโนวาครับ นี่นะครับขาเบรกโนวา มือเบรกโนวานะครับไม่ใช่ขาเบรกมือเบรกนะครับ ก็จะมี ขา ตัวนี้มากด limit นะครับมองเห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่กำเบรกก็จะกด limit switch ให้สวิตช์จากกันแบบนี้แต่แตะแบบ ค้างๆนะครับ วิธีแก้ของโนวาผมก็หาสาย น้ำมันนะครับตัดแล้วก็มาสวมนะครับตรงนี้ ก็ไฟเบรกก็จะไม่ค้างนะครับ สำหรับค่ายยามาฮ่าที่เจอก็มีโอ125ก็มือเบรกเป็นหลุม กดสวิตช์ไม่สนิทนะครับไฟเบรกค้างก็ ไม่มีวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนมือเบรกใหม่นะครับ หรือปุ่มมันสึกนะครับก็เปลี่ยนใหม่งั้นไฟเบรกค้างแล้วก็ไม่พอที่จะไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่เพื่อจะนำไปใช้งานเมื่อจะสตาร์ทมือนะครับ ก็จะมีผลแบบนี้นะครับ สำหรับไฟเบรกก็คงจะพอ เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านเข้าใจประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ วงจรไฟเบรกก็คงแค่นี้ครับพบกันใหม่วงจรหน้าครับวงจรสุดท้ายนะครับ เกวัดระดับน้ำมัน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ